เนื้อหาที่จะคุยกันในวันนี้เนี่ยเอาเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักไม่กี่เดือนมานี้ดีกว่านะผมเจอมากับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเอามาเล่าอยู่เหมือนกันนะครับก็คือถ้าสมมติมีคนถามผมว่าชอบนักการตลาดคนไหนที่สุดในโลกเลยเนี่ยคือบางคนก็อาจจะบอกว่าอะไรสตีฟ จ็อบส์ใช่ไหมทิมคุกอีลอน มัสก์มีคนบอกอีลอน มัสก์จริงๆคนที่ผมชอบมากแบบมาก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 คนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวให้ดูกันหนึ่งในคนที่ผมชอบมากชื่อเดฟทรอตครับนี่คนนี้ ถ้าใครที่ตามช่องผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยผมจะเล่าเรื่องเดฟทรอตบ่อยมากนะบ่อยบ่อยสุดๆไปเลยเขาเป็นคนเขียนหนังสือด้วยนะก็จะมีอยู่2เล่มนะชื่อว่า1 บวก 1 เท่ากับ3เนาะ ไม่รู้จำได้ไหมแต่ว่าผมเคยเล่าแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเกิดเป็นกระต่ายต้องคิดให้ได้อย่างหมาป่านะเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ผมชอบมากเล่มหนึ่งนะครั้งหนึ่งเคยเล่ามันมีอยู่เคสหนึ่งไม่รู้จำได้กันไหมถือว่าเอามา rerun แล้วกันนะก็คือมันมี นักการตลาดคนหนึ่งที่เป็นเอเจนซี่นะจากอังกฤษนะครับซึ่งนักการตลาดที่เป็นเอเจนซี่จากอังกฤษคนนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะไปขายไป pitch งานซึ่งงานที่เขาไป pitch เนี่ยเป็นงาน ที่ใหญ่เลยนะเป็นงานของการรถไฟนะครับของอังกฤษเอเจนซี่ของเขาเป็นเอเจนซี่เล็กๆครับคือพูดง่ายๆมีคนอยู่ประมาณ10กว่าคนทีนี้เอเจนซี่ที่ไป pitch งานเพื่อที่จะได้งานของการรถไฟอังกฤษเนี่ยมันก็เยอะเยอะมากนะครับคือเงินมันเยอะคนอยากเข้าไปทำเยอะก็แข่งขันกันทีนี้คุณลองนึกดูนะสมมติคุณอยากได้งานการตลาดกับการรถไฟคนอื่นๆก็อยากได้งานการรถไฟเหมือนกันถูกปะเขาก็เลยทำ Presentation พาคณะกรรมการไปเลี้ยงข้าวไปอะไรกันเยอะแยะสุดๆเราอะลองนึกดูนะครับคนอื่นเป็นเอเจนซี่ชื่อดังเงินหนากว่าชื่อเสียงดีกว่าเราเป็นเอเจนซี่เจ้าใหม่ คนมีไม่กี่คนพนักงานเนี่ยนับกัน1 2 3 4 5 6ครบแหละจะไปสู้ยังไงใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยเอเจนซี่เจ้านี้ เขาทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวปกติเนี่ยเวลาการรถไฟนะซึ่งคุณนึกออกไหมเขาเป็นแบบผู้ใหญ่เราเป็นผู้น้อยอ่ะเราอยากจะได้งานเนี่ยเราต้องเข้าไปประเคนถึงที่เอเจนซี่คนอื่นเนี่ยก็คือเตรียมตัว Presentation เตรียมตัวไป Present ถึงที่เตรียมวิดีโอเตรียม 3D มาอลังการนะเอเจนซี่เจ้านี้บอกไม่ได้คุณต้องมาหาเราคือการรถไฟก็บอกว่าอะไรวะคือคนอื่นเนี่ยต้องมาง้อฉันต้องมาแทบเท้าเนี่ยแต่ว่าแกเป็นอะไรเนี่ยบอกว่าไม่ได้ครับคุณต้องมาหาเราที่ออฟฟิศของเราเท่านั้นเราถึงจะ present ได้ทีนี้ มันก็อยู่ในช่วงคัดเลือกอ่ะเขาก็ยังปฏิเสธใครไม่ได้ถูกไหมดังนั้นถ้ามีนัดเขาก็ต้องไปตามนัดสรุปแล้วบอร์ดบริหารของการรถไฟเนี่ยก็เดินทางไปตามนัดนะครับแล้วก็มาถึงที่ตึกของเอเจนซี่เจ้านี้ซึ่งคุณจำได้ว่ามันเป็นเอเจนซี่เจ้าเล็กคือถ้าเป็นเราเนี่ยเรารู้สึกว่า present ให้การรถไฟเนี่ยเงินหนาขนาดนี้เราก็ต้องไปประเคนอย่างดีเอเจนซี่เจ้านี้ไม่ทำเอเจนซี่เจ้านี้บอกมาอยู่ด้วยกันนะก็คือเรียกให้เขามาครับเชิญเข้ามาที่ของเราพอเข้ามาถึงเนี่ยก็จะเจอห้องที่เป็นตึกแถวเล็กๆเข้ามาก็จะเจอห้องที่สกปรกสกปรกนิดนึงโสมมเลยแหละพอเจออย่างนั้นเสร็จเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย บอร์ดเนี่ยคือทำไมเอเจนซี่เจ้านี้มันสกปรกจังเลยอ่ะมันดูไม่ professional เลยอ่ะแล้วก็นัด 10 โมงตอนนี้มาถึงแล้วมาถึง9โมงกว่ามาถึงก่อนเวลาแล้วก็ไม่มีใครมาเสิร์ฟน้ำไม่มีใครอะไรนะให้นั่งรออยู่ตรงเก้าอี้ซึ่งเก้าอี้เนี่ยเป็นเก้าอี้พังๆด้วยนะ พอเก้าอี้พังๆเสร็จเขาก็ อะไรวะเนี่ยนั่งรอไปแล้วก็ทำไมไม่มีคนมาสักทีพอถึง 10 โมงเวลานัดก็ไม่มีคนมาครับทุกคนคือ <laughs> ไม่มีคนมาแบบอะไรวะเนี่ยทำไมไม่มีคนมาต้อนรับกันรอหน่อยก็ได้รอไป15นาทีรอไปครึ่งชั่วโมงเฮ้ย ไม่ happy ละแบบรอนานเกินไปละบอกให้นัด 10 โมงนี้มารอตั้งนานก็เลยเดินไปถาม reception ก็คือพนักงานต้อนรับที่อยู่ข้างหน้าเดินไปถามว่าเนี่ยเรามีนัดเนี่ยเราเป็นบอร์ดการรถไฟเรานัดมาเพราะว่าเอเจนซี่ของคุณเนี่ยจะมา present ให้เราฟังไงพนักงานที่อยู่ตรง reception เนี่ยโต๊ะต้อนรับก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันค่ะ เชิญกลับไปนั่งที่เดิม เฮ้ย งง บอร์ดการรถไฟงงไม่เคยเจอการ treat แบบนี้มาก่อนถูกไหมปกติคนที่มา treat แบบนี้ คือไม่มีทางถูกไหมครับเพราะว่าคุณไป present เขาพอบอร์ดการรถไฟงงแล้วก็โมโหสุดๆเลย CEO ของเอเจนซี่เจ้าเนี้ยก็ออกมาต้อนรับแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับผู้มีเกียรติทุกท่านสิ่งที่ท่านเพิ่งได้พบเจอไปเนี่ยคือประสบการณ์ของคนที่มาใช้บริการการรถไฟของเราครับตอนนี้คุณอยากจะรู้หรือยังว่าเอเจนซี่อย่างเราเนี่ยวางแผนอะไรไว้ให้คุณเพื่อที่จะแก้ภาพลักษณ์เหล่านี้ได้ถ้าคุณสนใจเชิญเข้าไปคุยในห้องครับโหโคตรดี โคตรชอบอันนี้คือชอบมากอ่านบทนี้รู้สึกเฮ้ยแม่งแจ๋วอ่ะคือคิดได้ไงวะเนี่ยแล้วผมเลยรู้สึกเลยว่าผมชอบการตลาด แต่ผมรู้นะผมอาจจะเป็นคนที่คิดแคมเปญสร้างสรรค์การตลาดใหม่ๆดีๆเยอะๆไม่ออกหรอกนะแต่ว่ามันถ้ามันต้องคิดจริงๆเนี่ย คุณเคยได้ยินไหมครับลีนัส พอลลิงเนี่ยนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลนะเป็นนักเคมีที่ได้รางวัลโนเบล2ปีซ้อนซึ่งเป็นคนที่เก่งมากเขาบอกว่า the best way to have the best idea is to have a lot of idea ก็คือถ้าอยากมีไอเดียดีๆก็ต้องมีไอเดียเยอะๆก่อนหรือเปล่าวะก็คือคุณอยากมีไอเดียดีๆคุณนั่งนึกแทบตายนึกนั่งในกรอบสี่เหลี่ยมในห้องที่คุณทำงานในบ้านคุณคุณนึกไม่ออกหรอกแต่คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณออกไปเปิดเจอโลกข้างนอกเห็นว่าคนนู้นทำการตลาดแบบนี้แล้วดีทำการตลาดแบบนี้แล้วคุณไม่ชอบเป็นไงฮะคุณก็คงประทับใจป่าวะถูกป่ะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคุณเชื่อป่ะผมเคยไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เขาก็จะแนะนำแหละแล้วก็เป็นคนที่ดูออกนะครับว่าคนนี้มีความคิดสร้างสรรค์มากน้อยแค่ไหนผมก็ไปคุยกับเขาว่าเฮ้ยผมชอบงานครีเอทีฟมากเลยผมชอบงานการตลาดชอบเขาก็บอกว่าเท่าที่ผมดู <laughs> คุณนพเนี่ยคุณนพดูจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ในหัวเอาซะเลยนะครับถ้าสมมติมี10เนี่ยผมน่าจะให้คุณนพสัก0นะ <laughs> ติดลบได้ผมให้ไปแล้วผมก็แบบเฮ้ยใช่เหรอวะ ผมชอบงานครีเอทีฟนะเขาก็บอกว่า แต่เท่าที่เขาดูผมเนี่ยคือผมเป็นคนที่ครีเอทีฟไม่ได้เลยนะการตั้งต้นแต่ผมเป็นคนที่ประยุกต์เก่งมากเขาบอกอย่างนี้นะผมก็เลยมานั่งนึกย้อนมันก็จริงว่ะทุกธุรกิจที่เราทำมาทุกแคมเปญการตลาดที่เราทำเนี่ยไม่เคยมีครั้งไหนเลยนะครับในชีวิตผมนี่ผมสาบานเลยที่ผมคิดออกขึ้นมาเองแบบสมมตินั่งนึกอยู่ดีๆในห้องมืดแบบทุกอย่างมืดแปดด้านแล้วก็โอ้คิดออกแล้วเรามาทำแคมเปญนี้กันดีกว่าไม่เคยว่ะไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตผมเลยแต่ ถ้าสมมติคุณทำงานกับผมคุณจะเห็นว่าผมเป็นคนที่ไอเดียพรั่งพรูสุดๆเลยนะวันหนึ่งอาจจะมีเกิน100ไอเดียได้มีไอเดียเยอะจน น้องทีมงานต้องร้องขอชีวิต <laughs> ไอเดียผมเยอะมากผมก็เลยแบบ มันจริงป่าวะที่ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นบอกเฮ้ยสุดท้ายมันจริงว่ะผมไม่เคยเริ่มสร้างสรรค์ได้เลยครับพอผมนั่งคิดดูนะคุณดูใน YouTube ผมมาทำมาจะพันตอนแล้วไม่รวมใน Facebook ที่ผมเขียนคอนเทนต์ไม่รวมใน TikTok นะรวมกันเนี่ยหลายพันตอนกว่าจะมาเป็นพันตอนนี้มันก็เคยเป็น paper มันก็เคยเป็นเนื้อหาเรื่องราวหนังสือหรือ research ที่เป็นหลายพันเล่มหลายพันหน้ามาก่อนถูกป่ะจริงๆก็จะหลายหมื่นหน้าก็คงไม่ผิด ซึ่ง ขนาดนั้นอะผมอ่านเยอะผมเสพมาเยอะ ผมก็เลยเอามาประยุกต์ได้ทันทีวันนี้น้อง Marketing บอกโอ้ยคิดไม่ออกเลยพี่ทำอย่างนี้ทำยังไงดีผมบอกเอ้ยทำไมไม่ทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นล่ะซึ่ง เอาไอเดียมาจากไหนไม่ได้คิดเองครับไม่ได้เสกขึ้นมาเองมันเกิดจาก เคสที่อ่านมาเป็นพันๆหมื่นๆอันนั่นแหละนี่คือสิ่งที่ เจอมานะครับทีนี้ถ้าคุณยังจำกันได้ถ้าเคยฟังสมัย episode แรกๆอ่ะน่าจะประมาณ100 episode แรกมั้งผมเคยเล่าเรื่องร้านดอกไม้ครั้งหนึ่ง ผมเกือบลืมไปแล้วเหมือนกันแต่ มันมีคนทำกับผมเฮ้ยฉะนั้นนะถ้าคุณถามผมว่านักการตลาดตอนนี้ชอบมากๆที่สุดเนี่ยคือใครเนี่ยผมก็จะบอกว่ามันคือคนคนนี้คือเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ๆผมก็ได้สายมีสายโทรเข้าแล้วก็รับสายสวัสดีครับพี่ NopPongsatorn ตอนนี้เนี่ยยังคบกับแฟนคนเดิมอยู่หรือเปล่าครับ ผม อะไรนะ อะไรสิ ดีนะอยู่คนเดียว ยังคบกับคนเดิมของพี่นี่ หมายถึงคนไหนล่ะครับ อ๋อก็พี่คนนี้ครับพี่กิฟต์ไงครับอ๋อคนเดิมครับคนนี้แหละครับแต่งงานแล้วครับผมอ๋อโอเคครับก็เพราะว่าผมจำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยพี่โทรมาสั่งดอกไม้กับเราครับในช่วงเวลาประมาณนี้เลยนะเป็นวันครบรอบฉะนั้นถ้าพี่ยังคบกับแฟนคนเดิมอยู่ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นวันเดิมหรือเปล่าครับวันครบรอบ ก็จริงของมัน ใช่ครับผมถูกต้องเลยครับใช่ครับที่ผมโทรมาเตือนพี่ตอนนี้เนี่ยเพราะว่าพี่เนี่ยน่าจะลืมนะครับเป็นไปได้สูงมากที่ผู้ชายอย่างคุณเนี่ยจะลืมว่าวันครบรอบวันไหน จริงๆไม่ต้องตอกย้ำกูบอกมาเลยดังนั้นเนี่ยพี่สนใจเป็นดอกไม้เซตแบบเดิมไหมครับถ้าเป็นตัวนี้ตัวนี้นะตอนนี้เราจะราคาเท่านี้นะหรือว่าพี่อยากได้โปรโมชั่นตัวนี้ตัวนี้ก็มีอันนี้เอาเลยไหมครับผมก็ ถูกต้องครับเอามาเลยครับโอนตังที่ไหนครับผมก็เลยแบบเฮ้ยเขาได้เงินผมเว้ยแล้วไม่พอแค่นั้นนะเดือนกุมภาก็โทรมานะครับ มันกำลังจะถึงวันวาเลนไทน์นะครับตอนนี้เนี่ย ออเดอร์ดอกไม้เริ่มเยอะแล้วนะครับถ้าสั่งช้ากว่านี้มันจะไม่ทันนะแล้วก็พี่เคยลืมซื้อดอกไม้ให้แฟนวันวาเลนไทน์แล้วหาไม่ได้ป่ะครับ <laughs> เคยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ให้เราจัดการให้เลยไหมครับแล้ววันวาเลนไทน์อยากให้ไปส่งที่ไหนครับ เอาเงินพี่ไปเลยน้องคือผมว่านี่เป็นนักการตลาดที่สุดยอดมากแล้วคุณลองนึกดูนะเขาโทรมาผม2สายได้ตังค์ผมทั้ง2สายเลย คุณลองคิดดูเร็วๆนะผมลองนั่งคำนวณดูจากปริมาณดอกไม้ที่เขาพึงจะส่งได้ต่อวัน สมมติลูกค้าเขาเนี่ยมีแค่วันละคนเลยนะในปีแรกที่เริ่มทำธุรกิจ1ปีก็คือ365คนป่ะใช่ไหม3ปีธุรกิจเปิดมาสัก3ปีแล้วผมเดานะก็ 1,000 คนแล้วถ้า 1,000 คนเขาโทรหาอย่างนี้ได้ทุกคนเนี่ย โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยนี่น่าจะเป็นร้านดอกไม้ที่เงินทองไหลมาเทมาได้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งผมก็เซอร์ไพรส์กับสิ่งที่เขาทำเพราะมันเป็นเนื้อหาแบบเดียวกับที่อยู่ในหนังสือของเดฟทรอตนะวันนี้สิ่งที่เราคุยกันก็คือร้านดอกไม้ในตำนานนะครับผมเคยพูดเรื่องนี้ในช่องใช่เคยพูดเรื่องนี้เลยแล้วผมก็ถามไปยังเจ้าของร้านดอกไม้ร้านนี้ว่าเขาเคยดูคลิปผมไหมเขาก็บอกว่าเคยครับเป็นแรงบันดาลใจให้ร้านของเขาเลย ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยดีว่ะวันนั้นเนี่ยเราเอาคอนเทนต์มาเล่าอ่ะคือเราเล่าเรื่องนี้เลยครับก็คือร้านดอกไม้ที่โทรไปหา เจ้าของ วันครบรอบต่างๆนานาแล้วก็โทรไป upsell พวกนี้เราเรียกว่า CRM เนาะก็ปรากฏว่า เขาได้รับผลตอบรับที่ดีครับชนะทุกคนขาดๆเลย สิ่งที่น่าสนใจมากๆคือ เขาเห็นเคสนี้แล้วเขาเอาไปใช้แล้วเขาเกิดประโยชน์ทันทีเลยนึกออกปะ เราเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันอะเราบอกว่าคุณนพมีไอเดียการตลาดบ่อยๆใหม่แค่ไหนหรือมีความคิดสร้างสรรค์อะไรที่ผมบอกไปใช่ปะ <laughs> เขาผู้เชี่ยวชาญบอกว่าผมไม่มีความคิดสร้างสรรค์ครับผมเห็นเคสมาเยอะอันนี้เหมือนกันครับร้านดอกไม้ร้านนี้เห็นเคสมาเยอะอาจจะไม่ได้เยอะเท่าผมแต่ เคสที่เขาเห็นเขาเอาไปใช้เพราะคุณเหมือนกันครับวันนี้อาจจะคิดไอเดียบางอย่างได้ซึ่งมันดีแล้วแต่บางทีถ้าเราติดอยู่ในกรอบเดิมๆเราก็จะคิดอะไรใหม่ๆไม่ออกถูกป่ะนี่คือเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ที่อยากจะเอามาคุยกัน มีคอร์สเรียนใหม่ไหมครับก็ไปดูกันนะครับ edu.org นะเข้าไปเลยนะครับ edu.org เป็น เว็บไซต์นี่ edu บริษัทของผมเองนะครับผมเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นประธานเฮ้ยฉันเป็นประธานบริษัทก็ผมเป็นประธานบริหารอยู่ที่ Edu Group International นะครับเราทำเรื่อง Alternative Learning นะเนี่ยเรามีหลักสูตรเยอะแยะนะครับเรามีหลักสูตรการตลาด ไอ้หลักสูตรแพงเนี่ยคือถ้าสมมติคุณยังไม่ถึง stage อะผมไม่แนะนำให้มาเรียนนะแต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าเอ้ยอยู่ใน stage ที่ธุรกิจแบบไซส์ S ขึ้นมากันแล้วไป M ไม่ได้สักทีหรือไซส์ M ติดอะไรมาตั้งนานแล้วไป L ไม่ได้สักทีผมอยากเชียร์ให้มาเรียนนะไอ้หลักสูตรผู้บริหารเนี่ยแต่ถ้าไม่ใช่นะแต่ถ้าไม่ใช่คุณบอกว่ากำลังเริ่มทำธุรกิจครับเพิ่งเริ่มเลยครับผมหรือทำธุรกิจอยู่แล้วทำ marketing ไม่เป็นครับไอ้คอร์สออนไลน์เนี่ยโคตรดีคือดีมากอะ ขอเชิญชวนให้ไปเรียน ไหนๆก็ถามหลักสูตรมาผมขอแนะนำหน่อยแล้วกันเนาะมี Shortcut MBA นะ มี Data Analytics มี CRM ทำไงให้ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วจ่ายเงินมากขึ้นนะ มีเขียนแผนธุรกิจนะครับ เฮ้ย แล้วก็ผมขออวดหน่อยเถอะเนี่ยหลักสูตรต่างๆของเราเนี่ยนะ หลักสูตรของผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมได้ co เป็น Official Partner กับ Adobe แล้วด้วยนะ นี่ขอดูขอพาไปดูหน่อย นี่ครับหลักสูตรหลายตัวเลยนะ เช่นตัวนี้ Graphic Design 2 in 1 เนี่ย ซึ่งสอนอะไรครับ สอน Photoshop และ Illustrator ครับ ซึ่งหลักสูตรนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากทาง Adobe นะครับ ให้ออก Certificate เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทยเลยนะ คือคุณลองนึกดูคุณมีลูกอะ่ะ หรือคุณเรียนอะไรอยู่ไม่รู้คุณอยากเปลี่ยนสายอะ่ะ คุณมาเรียนกับ Edu คุณก็จะได้ Certificate ของแท้จาก Adobe ไปเว้ย มันเป็นประโยชน์ในการไปทำงานในการอะไรมากๆ หรือว่าเนี่ยเขียนเกม คอร์สเรียนเขียนเกมนะ เขียนเสร็จ Unity นะ ซึ่ง Unity เป็นเกม Engine ระดับโลกนะครับ ให้ cert คุณอะคุณไปสมัครงานที่ไหนใครก็รับเลย เพราะว่าคือวันนี้ผมเรียนวิศวะคอม4 ปียังไม่เคยเขียนเกมเลย แต่ Unity เนี่ยให้ cert คุณเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราไปดีลมานะครับ Edu นะ ฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ คอร์สถูกมากเลยคุณเบลล่าถูกต้องครับ <laughs> ไปชวนเพื่อนมาซื้อนะครับ ใช่มีแต่คอร์สดีๆ อย่างเช่นคอร์ส Project Management ของเราเนี่ยนะครับ <laughs> มาขนาดนี้ผมก็ขายซะเลยคอร์ส Project Management นะครับด้วย Agile หลักสูตรนี้นะครับ วิทยากรที่มาสอนเนี่ยเป็นคนที่มาเป็น Certify จาก Google นะครับ มาสอนด้วยตัวเอง และตอนนี้ครับด้วย Edu ของผมเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญากับ PMI ครับ Project Management Institute ซึ่งเป็นสถาบันที่รับรองการเป็น Project Manager ระดับโลกครับ บริษัทหลาย ๆ บริษัทในโลกเนี่ยระดับสูง ๆ เนี่ยใครจะขึ้นมาเป็นระดับผู้จัดการได้ต้องผ่าน cert ตัวนี้ และ cert ตัวนี้ในประเทศไทยมันก็อยู่ในมือผมนี่เองนะครับขายของสุด ๆ โอเค ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันขายนะโบบางเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้ NopPongsatorn ไม่ได้มีคนเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมโคตรใหญ่เลยครับ แล้วก็ตั้งเป็นสำนักข่าวธุรกิจขึ้นมานะครับ ชื่อว่า The Insider นะ เพจเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยครับ ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ research ตอนนี้ที่ซื้อมาก็มีเป็นพันๆแล้วอะที่อยู่ในช่องนี้นะครับ ก็ฝากเข้าไปติดตามกันเลยนะใน The Insider นะครับ ผมเป็นหนึ่งใน host ของรายการของช่องนั้น แล้วก็มีอีกหลากหลายเลยที่อยากจะให้ดูกันนะครับ ก็ไปติดตามกันนะ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok มีคลิปที่ผมตั้งใจทำแบบสุดๆ แบบโคตรตั้งใจไปด้วยอะคุณ ผมอยากให้คุณดูจริงๆนะ ก็คือคลิปตัวที่เล่าประวัติของบาร์บี้ คือตอนนี้ผมไม่เล่าประวัติในช่องผมแล้วนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ผมจะเลิกเล่าประวัติในช่องผมแล้วนะ ไปเล่าใน The Insider แทนนะครับ ซึ่งสนุกมากเชื่อผมไปดูเหอะจริงๆ ผมพากย์เสียงแบบ ผมให้นักพากย์มาสอนพากย์เลยนะ <laughs> จริงๆ เนี่ย
อาหารที่ผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะ บาร์บี้ตุ๊กตาของเล่นที่ไม่มี
นะครับ ดังนั้นก็ไปติดตามช่องใหม่กันด้วยนะครับ โอเค ฝันดีครับทุกคน ราตรีสวัสดิ์ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้า สวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ